วันนี้เรามาฟังสถิติกันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนเราจะแข่งขันวันพรุ่งนี้ค่ะ สถิติของไทยกับโดมินิกันเนี่ยใครเสียเปรียบใครได้เปรียบในเรื่องอะไรกันบ้าง ตอนนี้สาวไทยก็อยู่ที่มาเก๊าประเทศจีนในการแข่งขันสนาม2วอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเราเนี่ยจะแข่งนัดแรกเนี่ยกับโดมินิกันในวันพรุ่งนี้ สนาม 2 เราจะแข่งกับใครบ้าง นัดแรกโดมินิกันนะคะ นัดที่ 2 ไทยจะเจอกับฝรั่งเศสค่ะ นัดที่ 3 ไทยจะเจอกับพี่จีน และนัดที่ 4 จะปิดท้ายสนาม 2 ด้วย ไทยจะเจอกับบราซิลค่ะ ถามว่าสนามที่ 2 เนี่ยในการแข่งขัน VNL 2024 เนี่ยหนักไหมสำหรับสาวไทย แอดก็มองว่าก็หนักนะคะ หนักเลย แอดว่าหนักกว่าสนามแรกด้วยซ้ำแต่สนามที่ 2 เราเสริมทัพดี แอดว่าเราใช้ผู้เล่นที่ควรจะใช้จริง ๆ ใช้ผู้เล่นที่จำเป็นจริง ๆ ใครไม่จำเป็นทางโค้ชก็ไม่ได้เอามานะคะ และระบบทีมของไทยก็เป็นระบบทีมที่วางใหม่ด้วย ดังนั้นแอดมองว่าสนาม 2 เราจะปึกขึ้น ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะณเวลานี้นะคะ โดมินิกันอยู่อันดับที่ 9 นะคะ มี 298.94 คะแนน ส่วนสาวไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 มี 199.90 คะแนน ในสนามแรกเนี่ยโดมินิกันก็คือชนะเซอร์เบียนะคะ ในนัดแรกก็คือบวกมา 9.86 คะแนนเลย แต่โดมินิกันมาแพ้แคนาดาค่ะ แพ้ 3 เซตรวดด้วยนะ ถูกหักลบไป 13.1 และโดมินิกันมาชนะเกาหลีใต้บวก 1.28 และโดมินิกันมาแพ้ USA นะคะ ลบไป 7.96 ถือว่าเป็นคะแนนลบที่ลบเยอะจริง ๆ นะ คือในสนามแรกลบเยอะกว่าบวกอะนะคะทัพสาวไทยของเราในสนามแรกนะคะ แข่ง 4 นัด นัดแรก USA เราแพ้นะคะ เราก็ถูกหักลบไป 0.8 นัดที่ 2 ไทยเซอร์เบียเราแพ้เราถูกหักลบ 3.93 นัดที่ 3 เราแพ้แคนาดาเราถูกหักลบ 3.69 และนัดที่ 4 เราแพ้เกาหลีใต้เราถูกหักลบ 13.69 ถือว่า 4 นัดในสนามแรก เราก็ถูกหักลบหมดเลยค่ะทุกคน วันพรุ่งนี้วันที่ 18 จะเป็นการประเดิมนัดแรกเลยนะ ของรายการ VNL ในสนามที่ 2 นะคะ ก็คือคู่ไทยกับโดมินิกันเลยนะคะ ถ้าเราชนะโดมินิกันนะ ถ้าเราชนะโดมินิกัน 3-2 เซต เราบวก 10.2 ถ้าชนะ 3-1 เราบวก 12.7 ถ้าชนะ 3-0 เราบวก 15-2 ถ้าโดมินิกันแพ้ก็จะถูกหักลบเท่ากับที่เราได้บวกมาค่ะ แต่ถ้าโดมินิกันชนะ โดมินิกันจะบวกแค่ 3-2 เซตนะ จะบวก 0.01 เท่านั้น ชนะเรา 3-1 เซตบวก 2.3 ชนะเรา 3-0 บวก 4.8 ดังนั้นถ้าถามว่าโดมินิกันอยากชนะไหม ก็เห็นคะแนนแค่นี้ก็อยากชนะอยู่แล้ว เพราะถ้าโดมินิกันแพ้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะแพ้ 5 เซตหรือแพ้ 4 เซตหรือแพ้ 3 เซตเนี่ย แม้แต่ 5 เซตอะโดมินิกันก็จะถูกหักลบ 10.2 ขั้นต่ำเลยนะคะ ดังนั้นเห็นคะแนนบวกของโดมินิกันแค่เนี้ยยังไงเขาก็ต้องอยากชนะเรา เพราะถ้าเขาแพ้คะแนนแม่งถูกหักลบแบบ oh my god มากทุกคน แต่ข้อดีคือโดมินิกันอ่ะได้ไปโอลิมปิกแล้วนะ ตั้งแต่รอบคัดเลือกปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะส่งผู้เล่นอะไรยังไงลงมา แข่งกับไทยอาจจะพักผู้เล่นของเขาในการแข่งขันนัดต่อไปหรือไม่ต้องรอดู ถ้าเรามาดูสถิตินะทุกคน แอดกำลังจะบอกว่าถ้าเรามาดูสถิติของการแข่งขัน VNL 2024 อ่ะ best score อ่ะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่อันดับ 12 นะคะ ทางฝั่งโดมินิกัน best score ก็คือมาติเนสนะคะ แล้วก็ปิยาอิสเบล อยู่อันดับ 16 และอันดับ 17 ดังนั้น best score แอดยังมองว่าสาวไทยถ้าองค์ประกอบโดยรวมดี บุ๋มบิ๋มก็สามารถทำได้ รอบนี้ได้เพียวเข้ามาอีก มันดูปึกไปหมดนะคะ และ Best Attacker ก็ยังเป็นบุ๋มบิ๋มนะ ที่อยู่อันดับต้นๆ เหนือกว่า ทางโดมินิกันอย่างสาวปิยาอิซาเบล แล้วก็สาวมาติเนสอยู่ดี มีทางด้าน middle block นะคะ ที่มาติเนสเนี่ยจะอยู่อันดับที่ 8 ส่วนสาวไทยก็คือ โอ้โห เลื่อนไปคือไม่รู้เลยค่ะว่าสาวไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่คือหาแทบไม่เจออยู่อันดับที่ 14 ซึ่งอันดับที่ 14 คนที่บล็อกนะ คือวิภาวีค่ะ โอ้โห แล้วก็หัตถยาทัดดาวอยู่อันดับเดียวกันเลย วิภาวีทัดดาวหัตถยาจรัสพรนะคะ ทางด้าน best server ชัชชุอรก็ยังคงอันดับ 3 ของรายการ ทางฝั่งโดมินิกันก็ไม่ได้ปึกเรื่อง อะไรเท่าไหร่ก็มี best server ของโดมินิกันอยู่อันดับที่ 6 ดังนั้นเราก็เหมือนจะได้เปรียบในทุกๆตำแหน่ง Best Digger เกมขุดของเราวิภาวีอยู่อันดับที่ 3 มาติเนสโดมินิกันอยู่อันดับที่ 4 นะคะ ส่วน Best Receiver นะคะทางด้านเกมรับ วิภาวีก็อยู่อันดับที่ 2 ของรายการนะคะ ส่วนโดมินิกันนี่ โอ้โห อยู่ไปถึงอันดับที่ 14 เลย คนแรกคือปิยาอิซาเบลอยู่อันดับที่ 14 เลยทางด้านเกมรับ ดังนั้นอะ สิ่งที่เรามองเห็นว่าโดมินิกันกับ ไทยเหมือนกันคืออะไรรู้ปะผู้เล่นที่แอดประกาศรายชื่อมาทั้งหมดเนี่ย ผู้เล่นที่ติดอันดับ best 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 skill ของทุก skill อะในรายการ VNL อะคือผู้เล่นตัวหลัก คือผู้เล่นหัวเสา ทั้งนั้นเลย อะโดมินิกัน ติดโผหมดเลยนะ ติด best best หมดเลย ทุก best อะทุก skill ของโดมินิกันอะก็คือมาติเนสกับปิยาอิซาเบล ก็คือติดทั้ง best score best attack ส่วนสาวไทยคนที่ติด skill ทุก skill ก็คือวิภาวีกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร แต่ skill ของเราอันดับของเราอ่ะ ดีกว่าเขาหมดเลยนะคะ ถ้าดูตามสถิติแบบนี้นะ อันดับของเราดีกว่าเขาหมดเลย อยู่ที่ว่าองค์ประกอบโดยรวมเลย แอดว่าโดยรวมเลยของไทย ทั้งเกมรับบอลแรก ทั้งเซตเตอร์จะจ่ายไปหัวเสาอะไรยังไง อยู่ที่องค์ประกอบโดยรวมอยู่ที่ทีมเวิร์กและจุดสำคัญคืออยู่ที่ข้อผิดพลาดค่ะ ถ้าดูสถิตินะ แอดมองว่าสถิติตอนนี้นะ สาวไทยกับโดมินิกันอะสาวไทยได้เปรียบกว่านิดนึงด้วยซ้ำทางด้านสถิติ อยู่ที่ข้อผิดพลาดค่ะ ว่าไทยจะผิดพลาดเยอะกว่าโดมินิกันมากน้อยแค่ไหน แค่นั้นเลยนะเวลานี้นะ ไม่ได้บอกว่าโอ้โหแอดอวยไทยแอดดูตามสถิติค่ะทุกคนสถิติไทยเนี่ยทุก skill ไทยดีกว่าโดมินิกันนิดเดียว ทุก skill เลยในการแข่งขันสนามแรก แต่ผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ย the แบกทั้งคู่นะ มีแต่หัวเสาที่ติดอันดับต้นๆของทุก skill นะคะ ดังนั้นก็ต้องมองว่ามาติเนสก็แอบเป็น the แบกของโดมินิกันปิยาอิซาเบลก็เป็น the แบกของโดมินิกันเหมือนกัน วัดกันที่ข้อผิดพลาดแล้วค่ะ เรื่องนี้จุดที่แอดว่าเราสามารถทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นคืออะไรรู้ปะมี skill เดียวที่โดมินิกันอะเหนือเราก็คือมีอันดับที่ดีกว่าเรานะคะ ก็คือทางด้านเกมบล็อกโดมินิกันเหนือเราทางด้านเกมบล็อกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าสาวไทยไม่ได้บล็อกเรางัดเกมบล็อกขึ้นมาให้ได้ ก็ถือว่ามีโอกาสในการทำคะแนนได้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ รูปแบบเกมเราในสนามที่ 2 แอดก็ว่าปึกขึ้นก็ต้องรอดูรูปแบบเกมเขาในสนามที่ 2 ที่เขาจะมาแข่งกับเราในนัดแรกเนี่ยของการเปิดสนามของ VNL ในสนามที่2เนี่ยว่าโดมินิกันอ่ะจะวางเกมมาในแบบไหน ถ้าดูจาก skill ในสนามแรกที่เรายังมองว่าสาวไทยยังไม่ค่อยเข้าขากันนะ ยังดูไม่ใช่นะ แต่ skill ถ้าเราดูของไทยกับโดมินิกันอ่ะ เราก็ดูเหมือนจะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนั้นนะคะ และสนามที่ 2 เราก็เสริมทัพมาได้ดีดังนั้น เราว่ามีโอกาสถ้าเกมเป๊ะจริงๆสำหรับสาวไทย แอดว่ามีโอกาส รอลุ้นเลยค่ะทุกคนขอแค่แก้ไขข้อผิดพลาดไม่ให้ผิดพลาดกันเองนะคะ ในทีมเยอะแบบสนามแรกเท่านั้นเลย คิดว่าเราจะผ่านพี่โดไปได้ไหม หรือเราจะได้เซตกี่เซตจากพี่โดคิดว่าอย่างไร เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ และเห็นรายชื่อสนาม 2 คิดว่าสาวไทยอ่ะจะปึกในตำแหน่งไหนมากขึ้น คิดว่าสาวไทยจะรูปแบบเกมดีขึ้นในจุดไหนตำแหน่งไหน ลองวิเคราะห์เล่าสู่กันฟังกับแอดหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยสู่วอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 ในสนามที่ 2 ไทยเจอโดมินิกันวันที่ 28 บ่าย 3 โมงตรงค่ะ